สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคน วันนี้มาพบกับครูถาวลีในวิชาประวัติศาสตร์กันค่ะ เรามาเรียนรู้เรื่องช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบัน อนาคต ซึ่งมีตัวชี้วัดคือ มาตรฐาน ส สี่จุดหนึ่ง ป สองทับหนึ่ง ใช้คำระบุเวลาที่แสดงเหตุการณ์ในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายช่วงเวลาในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และการใช้คำบอกช่วงเวลา สอง จำแนกช่วงเวลาอดีต ปัจจุบัน และอนาคต สาม เรียนรู้ช่วงเวลาอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ในการลำดับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน ช่วงเวลา อดีต ปัจจุบัน และอนาคต ก่อนอื่นเลย เรามาดูช่วงเวลาในอดีตกันก่อนนะคะ เช่น เมื่อวานนี้ฉันไปเที่ยวสวนสัตว์ เดือนก่อนฉันไปเยี่ยมตาและยายที่ชลบุรี ปีก่อนฉันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ต่อไปมาดูช่วงเวลาในปัจจุบัน วันนี้ผมเรียนสาระประวัติศาสตร์ เดือนนี้ที่โรงเรียนมีแข่งกีฬาสี ปีนี้ผมเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ช่วงเวลาในอนาคต พรุ่งนี้ฉันจะช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน เดือนหน้าฉันจะไปเที่ยวเชียงใหม่ ปีหน้าฉันจะเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม นักเรียนทุกคนคะ อย่าลืมเข้าไปดูวิดีโอให้จบ จากนั้นทำใบงานในกิจกรรมด้วยนะคะ